นี่คือป้ายถนนหน้าวัดโพธิคุณ เป็นศาสนสถานเป็นแหล่งท่องเที่ยว ถนนด้านหน้าวัดนั้นที่มองเห็นไกลๆนั่นน่ะ เกิดอุบัติเหตุบ่อย แหกโค้งบ่อยนะ
ผมนึกว่ามันเป็นกับพวก เครื่อง
ถนนด้านหน้า นี่ เขากำลังขยายถนนเพิ่มอีก เพราะแม่สอดนี่ต่อไปจะเจริญมาก นี่คือป้ายวัด มองจากถนนด้านล่าง อยู่สูง และอยู่สูงมีลักษณะ อย่างเดียวกันทั้งสี่ทิศเป็นป้อมค่าย มั่นคงแข็งแรง มีลักษณะพิเศษแตกต่างจากป้อมค่ายจากมีลักษณะพิเศษแตกต่างจากป้ายวัดทั่วไป เป็นสัญลักษณ์ว่าต้องสู้กับกิเลส นะ มีลักษณะเหมือนป้อมค่ายสมัยโบราณ ป้อมค่ายสมัยโบราณสู้กับข้าศึก ป้ายวัดโพธิคุณก็มีลักษณะมั่นคงแข็งแรงเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าสู้กับกิเลส เพราะฉะนั้นสังเกตว่าไม่เหมือนป้ายวัดทั่วๆไป
จับดิ
นี่คือเป็นปริศนา
จับดิ
ที่หลวงพ่อให้สร้างแบบนี้ ด้านหน้าเลยไปอีกประมาณ500 เมตรจะเป็นเนินพิศวงนะใครมาที่นี่ก็ ไปชมเนินพิศวงได้ เป็นสถานที่ที่ จอดรถแล้วรถไหลขึ้นสู่ที่สูงมาพิสูจน์กันนะที่นี่ เลย วัดเลยตรงนี้ออกไปประมาณ500 เมตร เป็นเนินพิศวง ตรงนี้กำลังขยายถนนเป็น4 เลน ขยายถนนเป็น4 เลน